คือได้สิได้กินมะนาวกับเกลือ
ไปหากไปแล้วเหรอ
เป็นอะไร เป็นอะไร ขมคอเหรอ เป็นยัง
เหตุการณ์แบบนี้มันดีต่อใจแต่บ่ดีต่อเงินในกระเป๋า
เตรียมไว้เลย100,000
แต่จะมามากผู้เดียวกันเด้อ
เป็นยังคือสิขมปากขมคอ บ่ได้นอนติ ได้นอนไหมก็นอนพร้อมกันหรือเปล่า พี่ก็ไม่ได้นอนเรื่องเครื่องมาก็ไม่ได้นอน
นอนนอน อย่างนี้หัวเข่า
หลับกี่โมง6 โมงวะหลับใช่ไหม
ไม่
เขาหลับ5 โมงหรือ6 โมง
ตอนเย็นน่ะเหรอ
อืม เอา
พักกลับสิขับได้นั่งได้นอน
กวบแล้วพี่น้อง กวบยี่ติ
นี่คือถึงอยู่พอเท่าอ่ะ
อืม มันต้องรูปขึ้นมันบอก ยังไม่ได้กินข้าวหรือเปล่า ฮะ
ก็กินแล้วไงไปกินข้าวก่อน
โอนไปให้แม่เลยหมื่น
เอา
บอก
โอ้ เสียเกียรติเลย
คือว่าเห็ดเป็นแบนเป็นแบนนะ เอาแมวเหมียวมาดู แมวมาอย่างเงี้ย
นี่ไง ที่แรกไว้ซื้อแล้วตั้งใจไว้ซื้อโทรศัพท์ไว้พอที่แล้ว ไว้ไม่เบื้องรุ่นของยี่จวงนี่นะให้
แล้วว่าเกมเก่าวันหา
บัดนี้ มันคือเขาเฟซไหนพูดเดี๋ยวนี้
แล้วจำหรอครับแอนจำรหัสได้
บอก เพราะมีน้ำติ
เกี่ยว กินเคี้ยวเนี่ย
มันผสมเด้
ผมง่วงกำลังมา
เป็นเสลดไหม
เออบักม่วงมันบ่
หือ กินบักนาวผสมแล้วบัดนี้
ไว้
ล่าสุด
มันโควิด
ชอตฟิว
เรื่องกับบ้ามันสิจะยอมไป
บอมันวินตั้งแต่ข่อยกินข้าวแล้วที่ข่อยย่างขึ้นไปในห้องแล้วข่อยบอกว่าข่อยวิน แล้วมันเนียน
เลือดลม
เลือดน่ะ
เลือดลม
มันนวดไหมนวดอะไร
หมดเลย โอ้ยเจ็บจือไปไหนแก่บออกเลย
เหมือนท่าจะไม่ดี
เลือดลงกระเพาะหรือเปล่า
เจ้าบ่เคยผิดกันกับเมียติ ชีวิตคูณเป็นเรื่องปกติธรรมดา
แอนอยู่ไลฟ์สด
มันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดา
ไลฟ์สดมีแต่ผู้บาเลี้ยงนี่
บอก
แม่น
โอเคเดี๋ยวมือกองแน่เวลาบอก
ก็มองอยู่นี่ พี่คนจริงอยู่แล้ว
มันไปแบบ
ไอ้ บักไหน
มือเศร้าเนี่ย
บักไหน
มันไป มันกลับบ้านมันไป
ไหน
ตามแบบแป๊บเดียว
เขาบอกกับ ลูกบ้านว่าต่อไปเขาไลฟ์สดเขาสิบ่ใส่ฟิลเตอร์อีกแล้ว เออสดเลย
เพราะฉะนั้นเวลาเราไล่หามยางไปไกลเรา
เอาเขาต้อง ยอมรับความจริงอยู่กับความจริงเขาบอก
เอาข้อมูลเท็จเข้าพรบคอม
เขาบอกว่า
ผิดกฎหมาย
ต่อให้อยู่กับคนที่ใช่ มันก็ต้องมีมุมที่ไม่ใช่บ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดาตรง คันหูว่า ทะเลาะกันผิดกันแล้วปรับตัวเข้าหากันมันดีเลยมันดีก็ใจออกแล้วก็ หันหลังคนละค่ะ แล้วไม่เห็นขมตรงไหนเลย
ผมเปียกมัน
แล้วก็ไม่เปรี้ยวด้วย
อืม
มื้ออื่นวันพระมื้อนี้วันโกน
บอก
อืม
โอ้
ตัวเองมันออกมาอีกแล้ว
ตัวเอง ตั้งใจอ้วกออกมาเยอะๆเลยมันจะได้ มันสิได้สวง
เข้าเลยเหรอ